สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ History World กับผมเจษอีกแล้วนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าคอนเทนต์เนี่ยมันค่อนข้างจะมีเนื้อหาที่หดหู่และอาจสะเทือนจิตใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้นะเราจะมาพูดกันถึงหนึ่งในวิธีการลงโทษประหารที่เรียกได้ว่าสยดสยองและป่าเถื่อนมากๆ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่ามนุษย์เนี่ยนะครับมีการลงโทษประหารกันหลายต่อหลายวิธีเลยนะครับ ทั้งที่รวดเร็วและเป็นการการุญยฆาตที่สุดใช่ไหมไปจนถึงโหดร้ายทรมานและทารุณที่สุดด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์เนาะเพราะว่ามันมีมาตั้งแต่ในอดีตกาลจนถึงปัจจุบันเลยไอ้โทษประหารเนี่ยก็คิดซะว่ามันเป็นเกร็ดความรู้สาระกันไปนะครับผมมาครับมาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่า วันนี้นะครับผมจะพูดถึงโทษประหารโดยการใช้ตะแลงแกงนะครับ หลายคนคงจะงงใช่ไหมครับว่าตะแลงแกงเนี่ยมันคืออะไรกัน เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีการประหารด้วยตะแลงแกงหลงเหลืออยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ในประวัติศาสตร์ประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับไม่ค่อยมีการพูดถึงตะแลงแกงสักเท่าไหร่ มีแต่พวกท่อนจันใช่ไหมหรือว่าจะเป็นการยิงเป้าฉีดยาอะไรพวกนี้แล้วแต่ยุคสมัยกันไป แต่ว่าตะแลงแกงมันคืออะไรล่ะสรุปคำว่าตะแลงแกงนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า gibbeting ครับลักษณะของมันเนี่ยคือกรงครับเป็นกรงที่สร้างมาให้รูปร่างเหมือนมนุษย์ครับแล้วเวลาใช้เนี่ยนะครับเขาเนี่ยจะจับคนที่เป็นนักโทษนะครับเข้าไปอยู่ข้างในตะแลงแกง แล้วก็จับไปแขวนไว้บนเสาหรือคานต่างๆนะครับที่มันอยู่บนที่สูง เวลาคนที่เดินสัญจรผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะได้เห็นว่าใครเนี่ยที่ถูกแขวนอยู่แล้วทำผิดเพราะอะไรนะครับ ส่วนใหญ่จะแขวนป้ายไว้ด้วย ซึ่งตะแลงแกงที่เราจะนำมาพูดกันถึงวันนี้ผมขอยกตัวอย่างมาจากตะแลงแกงของอังกฤษแล้วกันเพราะว่าตะแลงแกงอ่ะจริงๆมันมีมานานแล้วแหละแต่อังกฤษเนี่ยนะครับใช้อย่างแพร่หลายมากที่สุดแล้ว มีกฎหมายด้วยนะว่าเป็นกฎหมายที่ต้องลงโทษด้วยตะแลงแกงแบบสร้างมาโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงมันกันนะครับ เราเนี่ยนะครับต้องย้อนกลับไปในช่วงปีศตวรรษที่สิบเจ็ดครับผมช่วงนั้นเนี่ยนะครับอังกฤษเนี่ยเผชิญกับปัญหาอาชญากรรมอย่างรุนแรงเลย คือมีอาชญากรเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพวกโจรปล้นชิงทรัพย์ต่างๆ ไปจนถึงฆาตกรรมนะครับ หรือที่หนักสุดเลยเนี่ยคือพวกโจรสลัดครับ เพราะว่ามันส่งผลกระทบมากๆเลยนะต่อการค้าของอังกฤษพวกเรือสินค้าที่โดนปล้นเนี่ยด้วยความที่บ้านเมืองมันป่าเถื่อนเนี่ยการลงโทษในยุคนั้นก็ต้องค่อนข้างป่าเถื่อนเหมือนกันครับทางการอังกฤษเนี่ยนะครับเลยนิยมใช้ตะแลงแกงครับมาเป็นเครื่องมือ วิธีใช้ส่วนใหญ่จะมีสองอย่างนะครับคือจับคนเนี่ยที่โดนโทษประหารเนี่ยไปแขวนคอก่อนครับพอผู้ต้องหาเสียชีวิตแล้วใช่ไหมก็นำศพเนี่ยนะครับไปแขวนไว้ตามถนนในเมืองต่างๆ หรือว่าไปแขวนไว้ตรงท่าเรือนะครับที่ไหนก็ตามเนี่ยที่คนจะเห็นเยอะๆเพื่อเป็นแบบอย่างให้อาชญากรคนอื่นๆนะครับส่วนอีกวิธีเนี่ยจะโหดหน่อยนะครับคือเขาจะจับคนที่เป็นๆเนี่ยไปใส่ไว้ในตะแลงแกงแล้วก็แขวนโชว์อย่างนั้นเลย เรียกได้ว่าแขวนลืมครับการทำโทษไม่ต้องทำอะไรเลยคือแขวนลืมจริงๆหลายคนอาจจะคิดว่าก็ไม่เห็นจะทรมานเลยนี่ก็แค่เอาไปแขวนโชว์เฉยๆไม่เห็นจะเจ็บปวดอะไรเลยแต่คุณอย่าลืมนะครับว่าคนเราเนี่ยสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่กินน้ำไม่กินข้าวเนี่ยสมมุติไม่กินน้ำเนี่ยอยู่ได้กี่วันตีง่ายๆเลยน่าจะประมาณสามวันนะครับที่อยู่รอดได้ในสามวันเนี่ยนะครับคุณต้องเจอกับอะไรบ้างคุณต้องโดนแขวนคือต้องยืนนะมันคือสภาพที่คุณต้องไปยืนน่ะสามวันเต็มๆโดยที่คุณไม่มีสิทธิ์ได้นั่งพักแล้วก็ขยับไปทางไหนไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวคุณน่ะโดนล็อกอยู่ในกรงที่มันแนบชิดติดตัวเลยแล้วส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเวลามีตะแลงแกงเนี่ยคุณจะเจอกับอะไรคุณจะเจอกับอีกาไม่ก็อีแร้งครับนกแร้งเนี่ยมันเนี่ยนะครับจะบินวนๆอยู่ใช่ไหมแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมาเกาะตรงกรงของคุณแล้วมันจะค่อยๆจิกตามร่างกายของคุณนะครับกินเนื้อกินลูกตาโดยที่คุณเนี่ยยังเป็นๆอยู่เลยแล้วก็ขยับสู้ไม่ได้ด้วยเพราะอยู่ในตะแลงแกงใช่ไหมแล้วคุณต้องโดนอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนนี่ยังไม่นับเรื่องความกระหายนะซึ่งไอ้โทษเนี้ยมันจะมีไว้สำหรับคนที่เป็นอาชญากรรมที่ทำคดีที่ร้ายแรงหรืออุกฉกรรจ์มากๆมานะครับหรือไม่ก็จะเป็นพวกอาชญากรที่มีชื่อต่างๆนะครับพวกกัปตันเรือโจรสลัดที่ดังๆเนี่ยก็จะโดนใส่ตะแลงแกงกันทั้งนั้นแหละครับยกตัวอย่างเช่นนะครับกัปตันวิลเลียมคิดครับที่โดนโทษตะแลงแกงจากข้อหาเป็นโจรสลัดนะครับผมซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยการใช้ตะแลงแกงเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไหร่เนาะแต่พอมาช่วงศตวรรษที่สิบแปดนะครับเหลือเป๊ะๆเนี่ยคือปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เนี่ยได้มีกฎหมายออกมาตัวหนึ่งที่เราได้บอกไปตอนต้นคลิปอ่ะมันเนี่ยนะครับมีชื่อว่า Murder Act ครับซึ่งไอ้ Murder Act คืออะไรมันคือกฎหมายนะครับที่สร้างมาเพื่อป้องกันเหตุฆาตกรรมนะครับผมอาจจะฟังดูงงๆหน่อยนะครับแต่ผมจะพยายามอธิบายง่ายๆว่ามันเนี่ยเป็นกฎหมายที่สร้างมาเพื่อเพิ่มโทษของการฆาตกรรมนะครับว่าใครฆาตกรรมเนี่ยจะต้องโดนโทษที่โหดร้ายขึ้นเป็นเหมือนการเชือดไก่ให้ลิงดูนะครับเป็นตัวอย่างให้สังคมซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับคือการสนับสนุนให้ใช้ตะแลงแกงมากขึ้นครับเพราะเวลาผู้กระทำผิดถูกใส่ไว้ในตะแลงแกงเนี่ยชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมามันก็จะเห็นนะมันไม่เหมือนกับแขวนคอหรือยิงเป้าอ่ะพอเสร็จแล้วก็เอาไปฝังใช่ไหมมันก็ไม่มีใครได้เห็นว่ากระทำความผิดอะไรมาแล้วนอกจากนี้นะครับภาพที่เห็นจากตะแลงแกงเนี่ยเป็นภาพที่น่ากลัวสยดสยองมากเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยทางการจะปล่อยศพไว้อย่างนั้นแหละปล่อยให้เน่าเป็นปีๆเลยบางรายเนี่ยนะครับถูกทิ้งและลืมไว้เป็นศตวรรษก็มีนะซึ่งศพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงสภาพเลยนะครับปีหนึ่งก็เน่าจนเละแล้วนะครับเรียกได้ว่าชี้ตัวไม่ถูกเลยว่าเป็นใครเพื่อเป็นการที่หวังจะใช้ภาพเหล่านี้นะครับขู่อาชญากรการลงโทษแบบนี้เนี่ยนะครับถูกใช้เป็นเวลากว่าร้อยปีเลยนะจนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ครับการใช้ตะแลงแกงเนี่ยนะครับก็ได้ถูกยกเลิกไปเพราะว่ามันทารุณกรรมเกินไปครับเพิ่งจะคิดกันได้เนาะแต่อย่างว่าแหละครับประวัติศาสตร์ก็คือประวัติศาสตร์ครับผมก็หวังว่าข้อมูลอันนี้นะครับจะช่วยเสริมความรู้ทั่วไปเล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ฟังได้นะครับผมวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้สั้นๆครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณมากครับ